안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง G-IDLE นั่นเองนะครับเพราะว่าในวันนี้มีอะไร วันนี้มีคอนเสิร์ตของ (G)I-DLE ที่ประเทศไทยนั่นเองนะครับล่าสุดในตอนนี้เนี่ยติดเทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นมายาวนาน ตั้งแต่เรียกได้ว่าสาวๆไอดอลเนี่ยเท้าแตะเมืองไทยปุ๊บก็คือขึ้นเทรนด์มาเลยนะครับกับ 2023 GIDLE World Tour in Bangkok นั่นเอง ขึ้นแถลงข่าวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไอดอลในครั้งนี้ทั้ง 5 สาวนั้นเนี่ยก็ได้เจอกับ DJ นะครับพิธีกรสุดปังเลยที่วง K-pop วงไหนมาเนี่ยเมื่อเจอกับพิธีกรคนนี้ก็จะสนุกสนานกันแน่นอนนะครับนั่นก็คือพี่ดีเจนุ้ยนั่นเองนะครับได้มีการสัมภาษณ์รับหน้าที่เป็น MC ของงานแถลงข่าวครั้งนี้จากคอนเสิร์ต Idol in Bangkok นั่นเองนะครับ Idol เนี่ยเขาเมาส์มอยเก่งกันมากๆเลยถามอะไรมาตอบได้หมดไม่มีช็อตไมค์เลยนะครับอาจจะเพราะว่ามินนี่เนี่ยเป็นคนไทยด้วยแล้วหนึ่งพอสาวๆไอดอลเนี่ยได้มาที่ประเทศไทยก็เลยเหมือนว่าให้ feel แบบมาเที่ยวบ้านเพื่อนนั่นเองนะครับก็เลยดู enjoy ดูไม่เกรงกันมากเท่าไหร่นะครับแถมที่สำคัญนั้นเนี่ยแบบดีกับแฟนคลับสุดๆ friendly มากยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับมาเมืองไทยครั้งนี้เนี่ยสดชื่นกันทุกคนเลยจริงๆ พร้อมที่จะระเบิดพลังในคอนเสิร์ตแล้วนะครับแถลงข่าวจบไปมีเรื่องน่ารักน่ารักนะครับกับชื่อไทยนั่นเองมินนี่เนี่ยได้บอกเอาไว้นะครับว่าตอนนี้ไอดอลทุกคนนั้นมีชื่อไทยเรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มกันที่มินนี่เองเนี่ยชื่อนิชานะครับซึ่งก็เป็นชื่อจริงๆของมินนี่นั่นเอง ตามมาด้วยโซยอนชื่อโสรยานะครับอูกีชื่อว่ายุวดี แล้วก็มิยอนนะครับชื่อมายุรีในส่วนของน้องเล็กอย่างชูฮวานะครับก็ชื่อชุติมานั่นเอง ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะมีชุติมานะครับกับยุวดีเนี่ยที่เขารู้อยู่แล้วว่าชื่อไทยเขาเนี่ยชื่อนี้แล้วก็พูดกันใหญ่เลยพูดเก่งมากๆแนะนำตัวกันสุดฤทธิ์ว่าฮัลโหลฉันชื่อยุวดีฮัลโหล안녕하세요ฉันชื่อชุติมานะคะสวัสดีค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นน้องชูฮวาเนี่ยเขาก็จะออกเสียงแบบว่าชุติมาชุติมากันหน่อยนะครับมีชื่อไทยเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะมาเล่นคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยแล้วนะครับล่าสุดนี้ก็มีคลิปน่ารักน่ารักระหว่างไอดอลกับดีเจนุ้ยด้วยที่มาเต้นด้วยกันนะครับเป็นการเต้น challenge รวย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 แปะแปะนั่นเองก็น่ารักมากเลยเต้นกันเป๊ะมากนะครับไม่รู้ว่าดีเจนุ้ยเป็นคนสอนหรือว่ามินนี่เป็นคนสอนกันแน่โมเมนต์ดีๆแบบนี้แฟนๆเนเวอร์แลนด์ไทยเห็นแล้วเนี่ยก็อดยิ้มตามไม่ได้นะครับที่พี่ดีเจนุ้ยเนี่ยเขาเอ็นดู G-IDLE กันหนักมากๆเลย มาไทยครั้งนี้รู้เลยนะครับว่า Idol เนี่ยมีฐานแฟนคลับที่ไทยเพิ่มมากขึ้นมากๆ แล้วก็มีคนรัก Idol เนี่ยเพิ่มขึ้นสุดๆไปเลย ทันทีที่ลงถึงสนามบินปุ๊บเนี่ยแฟนคลับไปรอส่งไปรอรับกันเพียบเลยนะครับและบรรยากาศในคอนเสิร์ตตอนนี้ก็คือเริ่มแล้วแฟนๆเข้าไปรอกันเต็มฮอลล์แล้วนะครับพร้อมที่จะ ระเบิดความสนุกสนานไปกับ G-IDLE กันอย่างเต็มที่เลย วันนี้คอนเสิร์ตจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาเรามาอัปเดตกันอีกทีว่ามีโมเมนต์อะไรเนี่ยเกิดขึ้นที่คอนเสิร์ตบ้าง แต่ที่แน่ๆในตอนนี้แฟนๆทยอยเข้าไปพร้อมกับโบกบงรอสาวๆ (G)I-DLE กันแล้วนะครับ ใครที่ได้ไปคอนเสิร์ต (G)I-DLE กันมาบ้างมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ของ (G)I-DLE in Bangkok สนุกกันมากหรือเปล่าเหล่าเนเวอร์แลนด์ทุกคนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.